ใครที่มีปัญหาในเรื่องของตาตกนะคะ วันนี้ส้มมีวิธีและก็เคล็ดลับนะคะ เป็นเทคนิคใหม่นะคะ นวดแก้หางตาตก นวดแก้หนังตาตกนะคะ ภายใน สาม นาทีเช่นเคยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เราก็ใช้นิ้วสามนิ้วของเรานะคะ หมุนเป็นวงรีค่ะ เริ่มต้นการหมุนนะคะ เราจะหมุนบริเวณขมับก่อนนะคะ เป็นอันดับแรก หมุนเป็นวงรีเลยค่ะ ในขณะที่เราหมุนขึ้นนะคะ ให้กดน้ำหนักมือสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่ท่านี้นะคะ จะช่วยในเรื่องของการกระชับกล้ามเนื้อนะคะ หลังจากนั้นก็ขยับเข้ามาบริเวณเปลือกตานะคะ ทำที่ละ สิบถึงสิบห้า ครั้งเช่นเดิมค่ะ พอเราขยับมานวดบริเวณเปลือกตานะคะ ก็ สิบถึงสิบห้า ครั้ง แต่ละที่เนี่ย สิบถึงสิบห้า ครั้งเหมือนเดิมเนาะ ก็นวดแล้วก็ยกขึ้นไป ในขณะที่ยกกดน้ำหนักมือลงไปนิดนึง จริงๆท่านี้นะคะ มันจะช่วยให้กล้ามเนื้อตามัดด้านบนนะ ตรงบริเวณเปลือกตาเนี่ย มันกระชับ คุณจะรู้สึกได้ว่าตาเนี่ยมันดูตึงขึ้น ดูกระชับขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำนะคะ ทำเสร็จแล้วเนี่ย เปลี่ยนด้านมาทำอีกด้านหนึ่ง ทำเหมือนเดิมเช่นเดียวกันค่ะ ใครนวดเริ่มแรกก็กดน้ำหนักมือเบาๆหน่อยนะคะ พอกล้ามเนื้อเริ่มชินค่อยเพิ่มน้ำหนักมือลงไปค่ะ ต่อมาท่าที่สองนะคะ เราจะใช้สามนิ้วนะคะ ดันขึ้นไปก้มหน้าลงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ดันขึ้นไปตรงๆเลยค่ะ ตั้งแต่คิ้วไปจนถึงปลายผม ไปจนถึงไรผมค่ะทุกคนด้านบนนะคะ การก้มหน้าเนี่ยมันจะทำให้เราลงน้ำหนักมือได้แน่นขึ้น แล้วก็มากขึ้นโดยที่เราไม่ต้องออกแรงนะคะ ก้มหน้านิดเล็กน้อยนะคะ นิดนึงเนาะ แล้วก็ไล่ขึ้นไปเอาจากตรงเปลือกตาก่อน แล้วผัดมาก็จะเป็นตรงช่วงบริเวณหางตานะคะ ก็ดันขึ้นไปตรงๆเช่นเดียวกันนะคะ ท่านี้ก็จะช่วยในเรื่องของการยกมัดกล้ามเนื้อตั้งแต่ตาแล้วก็หน้าผากด้วยนะคะ สิบถึงสิบห้า ครั้งอีกเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาท่าที่สามนะคะ ทุกคนเราจะมาปาดหน้ากันนะคะ เราไม่ได้ปาดหน้าเค้กนะคะ เราปาดหน้าตัวเองนะคะ โดยใช้บริเวณส้นมือนะคะ ทำตามเหมือนวิดีโอนะคะ ทำตามเหมือนที่ส้มทำตอนนี้เลยนะคะ ลูดเฉียงแล้วปาดออกไปนะคะ ตามแนวกล้ามเนื้อมัดหน้าผาก ทำตามเลยค่ะ ลูดเฉียงเข้าแล้วปาดออก ลูดเฉียงเข้าแล้วปาดออก ท่านี้นะคะ จะช่วยในมัดกล้ามเนื้อบริเวณคิ้วนะคะ คิ้วโดยตรงเลย ซึ่งตาคิ้วแล้วก็หน้าผากเนี่ยเขาคอนเน็กกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลทุกมัดนะ ตาเราหนังตาเราจะถึงแบบว่ายกขึ้นไปอย่างแบบชัดเจน แล้วก็อย่างแบบมั่นคงนะคะ แล้วก็เป็นกล้ามเนื้อที่แน่นนะคะ ทำทั้งสองข้าง ข้างหนึ่งประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้งอีกเช่นเดียวกัน ต่อมาท่าสุดท้ายก็คือท่าที่สี่นะคะ ทำเหมือนท่าที่สามเลย แต่เราจะทำสองมือพร้อมกันนะคะ ปาดเข้าแล้วก็ลูดออกตามแนวกล้ามเนื้อนะคะ ปาดเข้าลูดออกตามแนวกล้ามเนื้อสักประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้งค่ะ อย่าลืมไปทำตามกันนะคะทุกคน แค่นี้นะคะ ตาเราก็จะยกกระชับเต่งตึงไม่หย่อนคล้อยแล้วค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆนะคะ วันนี้ส้มลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ